เมนูทานเล่นวันนี้ของเจไดนะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายแหลมทอง เรียกว่าไส้กรอกเฟรนช์ฟรายนะคะ มีขายที่แมคโครมันลดราคาอยู่ 95 บาท แม่ก็เลยลองซื้อมากินซะหน่อย เพราะว่าแม่เองก็ไม่เคยกินก็เลยซื้อมาให้เจไดลองค่ะ ข้างถุงแนะนำว่าถ้าใส่หม้อทอดให้ใช้ 180 องศา 15 นาทีนะคะ มีของกินเล่นลูกแล้วก็ต้องมีของแม่ค่ะ หอยที่ซื้อมาข้างทางเป็นหอยแมงภู่นะคะ ดูให้น้ำจิ้มมา โอ้โห นิดเดียวเอง แล้วเหมือนว่าดูไม่เข้มข้นเลยนะคะน้ำจิ้ม แม่ทนไม่ไหวค่ะ แม่ก็เลยไปจัดการทำน้ำจิ้มมาใหม่ทำเองเลยนะคะ แม่เอาเข้าเครื่องปั่นแบบง่ายๆเร็วๆเลยนะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ มาแบบเข้มข้น สีแดงจัดจ้านมาก เทลงไปใส่ชามใบเล็กๆเลยทำซะเยอะเลยนะคะ เห็นเขาเอามาให้แล้วโอ้โหอ่ะโรยผักชีไปนิดนึง จะได้หอมๆนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ใช้เครื่องปั่นแล้วละเอียดดีมาก น้ำจิ้มเสร็จแวะมาดูไส้กรอกค่ะ ได้เวลาแล้ว โอ้โหนี่กรอบดีเหมือนกันนะคะ แบบนี้สิค่อยจะน่ากินหน่อย ตอนแรกนึกว่าจะไม่กรอบสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใส่หม้อทอด แต่กรอบได้เกินคาดค่ะ แม่ก็หยิบใส่ชามให้เจไดเลย ไม่ใช่แค่เจไดนะคะที่กิน แม่ก็อยากจะกินเหมือนกัน อยากจะลองว่ามันแตกต่างจากไส้กรอกไหม จริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างมากนะคะ แต่แค่รูปแบบที่มันแตกต่างกันเฉยๆ มีของกินเล่นแล้วก็ต้องมีกับข้าว วันนี้แม่ก็ทอดปีกไก่ให้เจไดนะคะ แต่แม่พลาดที่จะใส่น้ำมันหอยนะคะ โอ้ยพูดผิดนะคะ เป็นซอสหอยเนาะ แม่ก็ใส่ลงไปดูสิคะ สีออกจะเข้มไปเลย เหมือนจะไหม้เลยทีเดียว แล้วแม่ก็นึ่งข้าวเหนียวต่อเลย เมนูเจไดทำแล้ว ของแม่ก็จัดการต่อเลยค่ะ หมูกระทะเหลือคิดไม่ออก แม่ก็เลยลอง search หาข้อมูลอินเทอร์เน็ตดูว่าเอามาทำอะไรดีนะ ของที่มันเหลือจะได้จัดการ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งย่างหมูกระทะเหมือนเดิมนะคะ แม่ก็เลยทำการเอามาผัดเป็นสุกี้ค่ะ สุกี้แห้ง หรือสุกี้น้ำก็ได้นะคะ แม่ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม เสร็จแล้วแม่ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูเริ่มจะสุกมานิดนึงแล้วแม่ก็เติมไข่ลงไปค่ะเรียกว่าตอกไข่ลงไปค่ะ ตอกไข่ไปแค่3ใบนะคะ จริงๆแล้วอยากได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าไข่หมดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร3ใบก็พอค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ก็เอาหมูมาผัดใส่ไข่ไปด้วยกันเลยนะคะ แม่ก็ผัดรวมกันแบบนี้ค่ะ ผัดให้หมูเริ่มสุกกับไข่ก็เริ่มสุกมานิดนึงนะคะ แล้วก็เติมผักที่กินหมูกระทะเหลือใส่ไปเลยค่ะ อันนี้คือเมนูเหลือจากหมูกระทะจริงๆ ไม่ได้หาวัตถุดิบอะไรมาเพิ่มเลยนะคะ แม่เอามาใส่รวมกันแล้วก็ผัดค่ะ ผัดแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นก็เหลือเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแม่จะใส่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะจริงๆแม่ไม่ค่อยชอบกินวุ้นเส้น เน้นผักกับเน้นหมูเนาะ พอแม่ผัดแล้วก็ทิ้งไว้ แม่ก็มาดูหม้อข้าวค่ะ เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละค่ะ อันนี้แม่ก็มาดูข้าวเหนียวเจไดนี่นึ่งไว้กินคนเดียวนะคะ นี่กินได้ไปสองมื้อเลยนะคะ เห็นกระติบเล็ก ๆ แบบนี้สองมื้อเลยทีเดียว สุกี้ผัดแห้งของแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ก็ตักออกก่อนเลยนะคะ นี่ตักใส่ชาม เฮ้ย สีสันน่ากินนะ เอาจริง จริง ๆ ถ้ามีไข่เพิ่มอีกก็ โอ้โห คงจะดีนะคะ คงจะสีสันสวยเลยทีเดียว เมนูแห้งแม่ตักออกไปก่อนนะคะ อันนี้แม่จะลองเป็นเมนูน้ำค่ะ เพราะว่าจริงๆ แม่ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน แม่ก็มาลองนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เสียดายของที่เหลือมันเหลือค่อนข้างเยอะมาก แม่เติมเส้นลงไป เติมน้ำลงไป เสร็จแล้วแม่ก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดๆ ต่อเลย นี่สุกเรียบร้อยแล้ว ชามนี้ก็เป็นเมนูสุกี้น้ำนะคะ โอ้โห ได้เยอะมาก ได้สองชามเลยนะคะเนี่ย ตักเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ แม่ขอยกเทแล้วกัน โอ้โห เกือบจะล้นเลยนะคะเนี่ย มาราดน้ำจิ้มไอ้ที่สุกี้แห้งนะคะ เรียบร้อย แล้ววันนี้เราก็แวะมาห้างโรบินสันนะคะ แม่จะมาดูธี่หยด 2 ยังไม่ทันขึ้นไปโรงหนังเลยค่ะ เจ้าลูกชายอยากได้เสื้อกีฬา เห็นป้ายลด 30% ขอแวะไปดูหน่อยละกัน นี่สีแดงนี้คือลด 50% นะคะ แม่ก็เชียร์ที่ลด 50% ละกัน โอ้โห เห็นแล้วชอบ ปลาบปลื้มมาก ที่เห็นมาซื้อเสื้อกีฬานี่ไม่ใช่อยากเป็นนักฟุตบอลนะคะ อยากเป็นกรรมการฟุตบอลจ้า เจ้าลูกชายก็ไม่ธรรมดานะคะ ซื้อก็ต้องดูแบรนด์ด้วยค่ะ โอ้โห ต้องยี่ห้อนี้นะ กรรมการเขาใส่แม่ ก็ลด 50% เหลือประมาณ 200 กว่าบาท โอเค จัดไปสีเขียวกับสีแดง แต่ว่าเจ้าลูกชายไม่ยอมถอดค่ะ ยอมถอดเสื้อข้างในที่ใส่มาครั้งแรก แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปดูหนังเลยค่ะ โอ้โห ดูสิ หน้าตาพ่อหนุ่ม นกหวีด เสื้อ รองเท้า ครบพร้อม พร้อมจะไปดูหนังแล้วค่ะ ธี่หยด 2 ธี่หยด 1 เราก็มาดูแล้วนะคะ ก่อนจะเข้าโรงหนังเราก็พลาดไม่ได้เลย ป๊อปคอร์น นี่ จริงๆ อยากได้ถังที่เป็นธี่หยดนะคะ เจไดอยากได้ แต่คราวนี้พี่เขาบอกว่าถังหมด เลยได้ของเรื่องอื่นมาแทนนะคะ ป๊อปคอร์นหนึ่ง น้ำสอง ทั้งหมด 410 บาท โอ้โห แพงกว่าค่าตั๋วหนังนะเนี่ย พอออกมาเหลือค่ะ แล้วก็สามารถเติมน้ำได้ฟรีอีก ก็มาเติมน้ำต่อค่ะ ป๊อปคอร์นเหลือ เราก็มาเติมน้ำฟรีไปอีกสองแก้วไปเลย กินให้พุงแตกกันไปเลยค่ะ วันนี้ก็สนุกสุดๆ ไปเลยครับ